ทุกคนดู โอ้ย แล้วพี่ขุนน่ะ ออกไปฝึกชี่กง โอ้ย สงสารพี่ขุนจัง ทุกคนดูว่ามันเยอะแค่ไหน ไม่ดู ไอ้นั่ง อยากให้ทุกคนเห็นว่าอากาศมันเร็ว มัน มันเลวร้าย ดูไปด้วยกันค่ะ โห พี่ขุนกลับมาเถอะ กลับมาเถอะ <laughs> วันนี้พี่ขุนไปชี่กงนอกสถานที่นะคะทุกคน อืม อยู่ใน park อยู่ในสวนสวนหนึ่งนะคะ อยู่ในเมืองโกเทนเบิร์ก ถ้าเจออากาศแบบเนี้ย <laughs> สงสารเนาะ ไอหัดทำบราวนี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไอเอาไปอบแล้วออกมามันจะเป็นยังไงเนาะ ทุกคนบราวนี่ของไอเสร็จแล้ว แต่หน้ามันไม่ค่อยจะเป็นฟิล์มเท่าไหร่อะค่ะ มัน มันเป็นการทำบราวนี่ครั้งแรกนะ เป็นการทำ fudge บราวนี่ครั้งแรกของไอนะคะทุกคนก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อืม เข้าใจว่า อุ้ย มันอาจจะอบนานไปหรือเปล่า ดาริง เดเนลิเตแบรนจะบอกว่าขนมใหม่อาจจะไหม้นะคะ เฮ้ย หรือว่าอาจจะอร่อย บราวนี่ กินเยอะไม่ได้หรอกนะ มัน มันคงจะขม มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่ เดี๋ยวว่าอินเตอร์วัช เหมือนว่าไอจะอบนานไปมันก็เลยแบบแห้ง จริงๆอ่ะ หรืออาจจะใช้ไฟแรงไปหน่อยเนาะ ไหนให้ดูสิ
Det här ska vi ha grädde till.
นี่ค่ะทุกคนเนื้อประมาณนี้ อืม โอเค เดี๋ยวเราเอาไปชิมกันจ้ะ ทุกคนสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
พี่ขุนเขาตั้งกล้องนะคะ เขากลับกลับหัวกลับหางยังไงก็ไม่รู้
Oj.
อุ้ย
Ja, mycket grejer här. Jag brukar inte sitta här inne.
มีการตั้งกล้องใหม่แป๊บหนึ่งนะ อ่าวันนี้ไอ้ก็หน้าสดมากทุกคน วันนี้ไม่มีการแต่งหน้าใดๆเลยนะคะ จะบอกว่า เรามีความตั้งใจว่าเราจะทำขนมไปฝากใครสักคนหนึ่งอะนะ แต่ขนมของเรามัน มัน มันไม่ มัน มันไม่น่าจะประสบความสำเร็จอะทุกคน นะคะ อันนี้มันยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ จริงๆ บราวนี่เขาต้องกินแบบเย็นหน่อยเนาะ มันเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ ก็เลยเอาออกไปตั้งไว้ข้างนอกบ้านนะคะ เพราะตอนนี้ลมพายุกำลังเข้าก็คืออากาศจะเย็นๆ พี่ขุน พี่ขุนเป็นหนูทดลองอีกแล้วค่ะ Varsågod darling <laughs> ไอ้ละตื่นเต้นจริงๆนะ
Ja.
โอ้โห แล้วทำไม รือทำหน้าสินะ
Den var god. Det är lite hårdkant bara.
เขาบอกว่าขอบมันจะแข็งๆ คือไอไอคิดว่าตามสูตรมันใช้ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา
Prova.
เตาไออ่ะ มันค่อนข้างที่จะร้อนจริงไอน่าจะใช้ราวๆประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอย่างเงี้ย อืม
Mm.
มันยังไงพี่ขุน Can you show them?
All right. Mm. Gott.
จริงเหรอพี่ จริงไหม
Mm.
จริงๆเหรอ
Prova.
ไอไม่กล้าชิมขนมตัวเอง จริงๆทุกคนไอกลัวมาก ไอไปหาสูตรเจอ คือมันมีหลายสูตร เป็นสูตรของฝรั่งอเมริกัน เป็นมีฝรั่งสวีเดนด้วยนะคะ คือมันมีหลายเว็บไซต์ทีนี้ ไอดันไปเจอสูตรที่เป็นสูตรของคนเกาหลีค่ะ แล้วมีในในช่องกับช่อง YouTube ของเขามีคนตาม ไอว่าคนตามเขาสามล้านกว่าคนน่ะนะคะ ไอก็เลยเปิดวิดีโอของเขาอะค่ะ แล้วก็ทำตามไปเลย คือดูก่อนดูก่อนครั้งแรก แล้วก็จดส่วนผสมนะคะ ดูวิธีการดูจนจบเลย แล้วก็ Replay อีกรอบหนึ่งนะคะ replay อีกรอบหนึ่งแล้วรอบที่สามไอถึงเริ่มต้นทำมันก็จะฉุกละหุกนิดนึงนะขนาดว่าเตรียมเตรียมแล้วโหพี่ขุนดูดนิ้วเลยพี่ทุกคน ถึงเวลาไอมั่ง คือจริงๆแล้วถ้าเราอบได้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 เวลาหรือได้อุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ย ข้างในอ่ะมันจะนุ่มนะคะ มันมันจะเป็นหยุ่นๆนะคะ แล้วข้างนอกมันจะกรอบ แต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะนานไปหน่อย คือขอบมันจะกรอบเกินไปนะคะ Kan jag ha det?
Mm.
อืม ไอไอชิมแล้วนะ อืม ตรงที่กรอบๆมันไม่ได้ไหม้นะทุกคนมัน เฮ้ย อร่อย เดโมกู
Ja, den var god.
รสชาติดีอ่ะทุกคน คือมัน มันกรอบแต่ข้างในมันนุ่ม เดเดวอ Krispigt på kanten och och
Krispig.
krispigt på kant
Krispig.
ฮะ
Krispig.
Crisp
Pig. Krispig.
K R I S P
P.
I G
I T.
G and T
Ja.
Crisp Crisp
<clears throat> Krispig.
<laughs> Crispy ที่แปลว่า ที่แปลว่ากรอบ คือมันจะเป็นกรอบนอกนุ่มในทุกคน จริง เออ
One more.
เห็นไหม พี่ขุนอีกหนึ่งชิ้น Nästa gång jag måste ha bara tjugo minuter i ugnen. Och en etthundrasextio grader det räcker. Det här etthundrasjuttio.
Ja. Ja, men den måste bli välbakad lite länge också.
Ja, men för att jag har inte så mycket vetemjöl.
Mm.
Det är bara fyrtio gram. Eller du, du tog två matsked till.
Ja.
Det är typ femtio gram kan man säga.
Mm.
อืม คือสูตรนี้ใช้แป้งน้อยมากเลย แต่หนักไปทาง ไปทางเอ่อช็อกโกแลตนะคะ ใช้ช็อกใช้ dark chocolate นะคะทุกคน dark chocolate สองร้อยกรัม เนยร้อยยี่สิบกรัม ไข่สองลูก น้ำตาลร้อย น้ำตาลจำไม่ได้ว่าร้อยร้อยห้าสิบหรือร้อยสี่สิบ ไอจดสูตรไว้อยู่นะคะ อืม อืม แต่ข้างในอ่ะมันดีอ่ะทุกคน มันจะนิ่มๆ ไม่เหนียวเกินไป อร่อยอ่ะทุกคน Hur många, hur många, hur många poäng idag?
Mm, ska vi säga åtta?
อืม
Mm.
ให้แปดคะแนน กินสองชิ้นน่ะ
Vill du ha tio? Vill du ha tio menar du?
Du, du åt två bitar.
Ja.
Men du gav mig åtta poäng. Det betyder att du har ätit någon som är bäst. Men jag tycker den är väldigt god.
Den är god, men jag skulle vilja haft grädde till, men jag skulle gjort det själv. Men jag hann inte.
Men grädde man brukar ha till um, kladdkaka.
Ja, men det tycker jag passar till denna.
Den kan man ta med mjölk. Varm mjölk.
Ja. Eller glass kanske.
Nej, jag vet inte. Man äter som det är med kaffe.
Mm.
Ta med kaffe.
Ja.
โอ้ทุกคนไอชอบตรงขอบขอบอะค่ะ โชว์แล้วก็โชว์อีกอยากให้ทุกคนเห็นฝีมือไอครั้งแรกเลย ไอไม่ได้แสดงสูตรให้ดูนะคะ เพราะว่าไอก็ไปไปเพิ่งจะฝึกหัดนะคะ จากคนอื่นมาอีกทีนึง จากช่องอื่นนะคะ ทุกคน ก็เลยยังไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนดูได้นะคะ เพราะมันเป็นครั้งแรกแต่ก็มาชิมให้ดูนะ อืม เขาบอกว่ากินเย็นๆยิ่งอร่อย ตอนนี้มันยังไม่เย็น มันยังไม่ได้เอาไปแช่ตู้เย็นไง เนี่ย ตรงนี้อร่อยมากเลยดานิล ตรงนี้อร่อยมากเลย
Det räcker. Jag är mätt. Jag blir mätt på dem.
ถูกค่ะ
Jag blev jättemätt. Det var sött och gott.
อืม อ๋อ มีผงโกโก้ด้วยค่ะ เป็นผงโกโก้แท้นะคะ ที่ไอใส่เข้าไป Kan du gå nu?
Ja.
Ska du inte säga hej då? Till alla?
Ska vi säga då tillsammans?
Nej, jag ska inte säga hej då.
Ska du prata till, lite till?
Mm.
Sawasdee krap, hej då.
Vad ska du göra då?
See you. Jag ska göra något väldigt viktigt.
Väldigt viktigt, vad är det? Med din app? Hemsida eller projekt?
Allt möjligt.
Okej då. Kanske var hemligt också, jag kan inte veta. Jag får inte veta. <laughs> โอเคทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว <coughs> โอ้ย อืม ชิ้นนี้นะข้างในฉ่ำมาก โชว์รอบที่สามที่สี่ที่ห้า ทุกคน อืม อร่อย ใส่เกลือด้วยนะ ใส่เกลือด้วยทีนี้มันก็จะแบบ มีความเค็มนิดๆอย่างเงี้ยทุกคน แล้วด้วยเราใช้ ช็อกโกแลตที่มันเป็นดาร์กช็อกโกแลต นะคะ ไอใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นช็อกโกแลตที่ ช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ค่อนข้างที่จะ มีรสชาติของ โกโก้เยอะมาก แล้วก็ยังใส่ผงโกโก้ลงไปอีก อร่อย อืม เดี๋ยวจะขออนุญาตไปละ มาชิมให้ดู มาชิมให้ดูนะคะ คนละสองชิ้น ไอยังเหลืออยู่สองถาด เดี๋ยวไอจะเอาถาดหนึ่งไปฝาก นะคะ เป็นไปเป็นของฝากนะคะ อีกถาดหนึ่งก็เก็บไว้นะคะทุกคน โอเค ไปแล้วนะ ดอกไม้ไอบานแล้ว ตัวนี้นะคะ เขาตัดแจกที่ทำงานค่ะ เพราะว่าแผนกไอที่ขายดอกไม้ขายไม่ทันค่ะ ดอกไม้มันก็ยาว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 ดอกอมาริลิสนะคะ มันก็ยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นทีนี้พอยาวขึ้น ลูกค้าเขาก็ไม่อยากซื้อค่ะ ลูกค้าก็อยากจะซื้อแต่อันที่มันสั้นๆเพิ่งจะโผล่ขึ้นมา จากหัวอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาต้องการให้มันบานในวันในช่วงคริสต์มาสพอดีใช่ไหม ทีนี้ไอ้ตัวที่มันยาวก้านมันยาวขึ้นไปเราก็ตัดนะคะ ตัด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 ไปเสียบไปปัก ปักไว้ในเอ่อแจกันใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ เพื่อนร่วมงานของไอเขาก็เลยโทรไปบอกในตรง security ว่าวันนี้เราจะเอา ดอกอมาริลิสเนี่ยไปวางไว้ทางออกเป็นเป็นเส้นทางของพนักงานเดินออกเดินเข้านะคะ เพื่อให้ทุกคนเอากลับบ้านนะคะ เขาก็เลยจำกัดให้เอากลับคนละสองก้านนะคะ ตัวนี้คือเอามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ หนึ่งอาทิตย์บานเลยค่ะ เพิ่งจะบานเมื่อวานมั้ง สวยมากเลยค่ะทุกคน โอเค งั้นวันนี้ไอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ วันนี้ไม่ไม่มีอะไรมากมายค่ะ มาทำคลิปให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าไอทำอะไรบ้างวันนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ทำขนมค่ะทุกคน แล้วก็ทำงานบ้านเนาะ โอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อือหือ ขออีกสักถ้วยหนึ่งยังไม่พอ พรุ่งนี้ไอจะไปไหน เดี๋ยวเรามารอติดตามกันดูนะคะ ไอจะไปไหน ไอจะไปเจอใคร เดี๋ยวคอยลุ้นกันค่ะทุกคน ไปแล้ว กัด